นี่ไม่ใช่ Mister Freeze ที่คุณเคยรู้จัก ในจักรวาล Absolute Batman เราไม่ได้เห็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เฝ้าหวังจะชุบชีวิตภรรยาด้วยความรักอีกต่อไป แต่สิ่งที่โผล่มาตรงหน้าคืออสูรกายน้ำแข็ง ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับ Absolute Universe ของ ดี ซี กันก่อนนะคะ คือเป็นโลกที่ทุกสิ่งถูกตีความหมายให้ดิบกว่าเดิม โหดกว่าเดิม และเต็มไปด้วยบรรยากาศของฝันร้าย ฮีโร่ไม่ใช่ผู้ชนะเสมอไป และวายร้ายก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากแรงจูงใจที่น่าสงสารอีกต่อไป อย่างแบทแมนไม่ใช่คนที่ทำอะไรก็เป็นต่อศัตรูเสมอ แต่เขาคือมนุษย์ทั่วไปไม่ได้ร่ำรวย ต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย และบ่อยครั้งเขาก็แพ้ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะไปทำความรู้จักกันกับประวัติของ Absolute Mister Freeze เราจะได้เห็นทั้งความแตกต่างจากเวอร์ชันดั้งเดิม และความสยองขวัญที่เข้มข้น รวมถึงพลังที่ทำให้แบทแมนเองก็ยังต้องหวาดกลัว ซึ่งในเรื่องของ Absolute Batman ช่วงแรกนะคะ แบทแมนเขาก็เผชิญหน้ากับโลกที่แทบไม่มีอำนาจควบคุมเลย เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องยืนหยัดด้วยกำลังใจและพลังศรัทธา แต่แล้วเมื่อเรื่องราวเดินเข้าสู่เล่มที่ เจ็ด สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าก็คือวายร้ายพลังเหนือมนุษย์อย่าง Mister Freeze เมื่อเรามองย้อนกลับไปยังเวอร์ชันดั้งเดิมของ Mister Freeze นะคะ เขาเป็นวายร้ายที่ผู้คนเห็นใจ เป็นชายผู้ยอมทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อหาทางรักษาภรรยาของตัวเอง แม้จะเลือกเส้นทางผิดพลาด แต่แรงจูงใจของเขาก็เต็มไปด้วยความรัก แต่ทว่าใน Absolute Universe นั้นเนี่ยเรื่องราวกลับถูกบิดเบี้ยวจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมที่น่าสะพรึงกลัว เปลี่ยนจากความรักเป็นความโกรธ จากความหวังกลายเป็นความสิ้นหวัง และเรื่องนี้เนี่ยทั้งวิกเตอร์และนอร่ากลับถูกแช่แข็งเอาไว้ พวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เคียงข้างกันอีกต่อไป เรื่องราวมันเกิดขึ้นเมื่อมีเรือนจำลับ อาร์ค เอ็ม หรือก็คือโรงพยาบาล Arkham Asylum ในจักรวาลหลักนะคะ อาร์ค เอ็ม เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของมหาเศรษฐีโจ๊กเกอร์ ที่ร่วมมือกับทีมนักวิทยาศาสตร์ในเงามืดอย่างเช่น ดรพาเมล่าไอซ์ลีย์หรือก็คือ Poison Ivy นะคะ ดรฮิวโก้สเตรง ดรเคิร์กแลงสตอม คนเหล่านี้ก็คือวายร้ายในจักรวาลหลักใช่ไหม แต่ในจักรวาล Absolute เนี่ยพวกเขาทั้งหมดก็เป็นหมอที่ทำการทดลองกับนักโทษอย่างโหดร้าย และ V-Corps ของ Mister Freeze เนี่ยก็คือหนึ่งในผู้สนับสนุนหลักค่ะ แล้วเขาเนี่ยดันเอาเพื่อนรักของบรูซเนี่ยมาทำการทดลอง ซึ่งตอนนั้นบรูซต้องการปลอมตัวเพื่อเข้าไปสืบ อาร์ค เอ็ม แล้วก็ให้เพื่อนเก่าอย่างแม็กเชสมาโลนเนี่ยช่วยสร้างตัวตนใหม่เพื่อเข้าไปแทรกซึม แต่ Mister Freeze เนี่ยดันมาเจอมาโลนเข้าเสียก่อน แล้วก็ปล่อยเชื้อใส่เขาแบบเนียนๆ เมื่อมาโลนรีบไปพบกับบรูซเพื่อเล่าความจริง เชื้อก็ทำงานทำให้เขานั้นตายอย่างสยดสยอง บรูซก็เจ็บใจมาก สืบหาข้อมูลจนปลอมตัวเข้าไปใน อาร์ค เอ็ม ด้วยตัวเอง เขาปลอมเป็นวิศวกรชื่อมิสเตอร์เพนนีเวิร์ธแทรกซึมเข้าไปใน V-Corps เพื่อสืบเบื้องหลังการตายของเพื่อนรัก และความเชื่อมโยงกับ อาร์ค เอ็ม ที่นั่นเขาก็จึงได้พบกับวิกเตอร์ฟรายจูเนียร์และความลับของเขา วิกเตอร์ ฟรายส์และนอร่าเนี่ยคือพ่อแม่ของเขาเป็นสองนักวิทยาศาสตร์ผู้เดินทางไปทั่วโลกพร้อมกับลูกชายก็คือตัวเขาเองอะนะเพื่อตามล่าความลับที่จมอยู่ในน้ำแข็งโบราณเพื่อระดมทุนงานวิจัยสองสามีภรรยาก็ก่อตั้งบริษัท วีคอร์ ในกอตแทมบริษัทที่สัญญากับผู้ป่วยโรคร้ายว่าเราจะหยุดเวลาให้คุณด้วยการแช่แข็งร่างรอวันที่วิทยาการจะช่วยได้แต่แท้งของ วีคอร์ เนี่ยไม่ได้ใช้น้ำแข็งธรรมดามันคือน้ำแข็งปนเปื้อนแบคทีเรียดึกดำบรรพ์สิ่งมีชีวิตที่นอนแน่นิ่งมานานเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจเมื่อตอนที่เขาวิกเตอร์จูเนียร์เนี่ยยังเป็นเด็กตัวเขาเองก็ป่วยด้วยโรคร้ายไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึงวันที่ยารักษาจะถูกคิดค้นแน่นอนพ่อแม่จึงตัดสินใจแช่แข็งลูกชายตัวเองโดยเทคโนโลยีที่พวกเขาคิดค้นก็ฝากชะตากรรมไว้กับน้ำแข็งเวลาก็คลืบคลานไปจนวันหนึ่งตัวเขาเองก็ฟื้นขึ้นมาและเขาก็เป็นคนแรกคนเดียวที่รอดและหายดีจากการถูกแช่แข็งโรคร้ายของเขาก็หายเป็นปลิดทิ้งแต่บางอย่างได้เปลี่ยนไปตลอดกาลร่างกายของเขาถูกปรับแต่งจิตใจของเขาถูกกัดกร่อนน้ำแข็งไม่ได้เหลือความหวังแบคทีเรียโบราณได้เปลี่ยนร่างกายและจิตใจของเด็กชายไปตลอดกาลไม่นานนักวิกเตอร์และนอร่าก็ล้มป่วยเข้าสู่กระบวนการแช่แข็งสิ่งเดียวที่เหลือก็คือลูกชายวิกเตอร์ ฟรายจูเนียร์เขานี่แหละนะก็คือ Mr.Freeze ในจักรวาลนี้แต่เป็นเวอร์ชั่นลูกนะคะบริษัท วีคอร์ ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นผลงานของครอบครัวถูกส่งต่อให้ลูกชายผู้นี้บริหารแต่แทนที่เขาจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้สืบต่อความหวังวิกเตอร์จูเนียร์กลับเติบโตขึ้นมาโดยผูกพันกับพลังที่ต่างออกไปเขาประกาศด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบว่าน้ำแข็งสำหรับฉันมันไม่ใช่ความหวังแต่มันคือความโกรธและการลงโทษแวบเดียวเท่านั้นแหละสรีระของวิกเตอร์ก็เปลี่ยนไปกล้ามเนื้อเกร็งเส้นเลือดสีน้ำเงินฟ้าไหลผ่านผิวสีซีดเขาคว้าตัวบรูซลากจับไปทำการทดลองยังดีที่บรูซสามารถหนีออกมาได้แต่ก็เกือบขิดแล้วเช่นกันเขารีบสวมแบทสูทที่ซ่อนเอาไว้ทันเวลาจากนั้นใช้เครื่องพ่นไฟเป็นอาวุธเปลวไฟพุ่งกระแทกใส่ใบหน้าของวิกเตอร์เข้าอย่างจังแต่ก็ทำได้เพียงแค่ระคายเคืองผิวหนังเท่านั้นยังไม่พอวิกเตอร์ยังขยับร่างกายได้อย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติก่อนจะสวนกลับโจมตีแบทแมนด้วยท่าทางที่คล่องแคล่วและรุนแรงวิกเตอร์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ได้ภายในสภาวะซับซีโร่ร่างกายของเขาถูกปรับเปลี่ยนจากการติดเชื้อแบคทีเรียกลายพันธุ์ซึ่งทำให้สรีระทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปเขามีพลังเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสความร้อนจากร่างกายของเหยื่อจะถูกดูดออกไปจนแข็งเป็นน้ำแข็งในชั่วพริบตาเขาไม่ต้องการเครื่องมือไม่ต้องการปืนแช่แข็งเพราะทั้งร่างกายของเขาก็คืออาวุธที่ออกแบบโดยธรรมชาติและความลับอีกอย่างหลังจากที่เขารับตำแหน่ง ซี อี โอ ของ วีคอร์ ชื่อเสียงบริษัทก็พุ่งทะยาน บรรดาเศรษฐีนักการเมืองผู้มีอิทธิพลที่ป่วยใกล้ตายหรือว่ามีอายุมากเนี่ยก็เข้าแถวรอ ทุกคนยอมจ่ายมหาศาลเพื่อนอนหลับแล้วตื่นมาในวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า แต่ว่าวิกเตอร์จูเนียร์เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยใครจริงๆเลยนะ เขาแค่แพร่เชื้อแบคทีเรียของตนให้ลูกค้าก่อนแช่แข็ง เชื้อโบราณผสานกับกระบวนการเย็นจัด แปรเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นซากมนุษย์กึ่งซอมบี้ไร้สติ เป็นกองทัพซอมบี้ที่เชื่อฟังคำสั่งของวิกเตอร์ และเขาใช้มันสู้กับแบทแมน ฝูงซอมบี้น้ำแข็งกรูเข้ามารุมแบทแมนแบบไม่ทันตั้งตัว จนเขาเพลี่ยงพล้ำในเสี้ยววินาทีนั้นเอง แบทแมนรู้ว่าคืนนี้เขาไม่ชนะแน่นอนน่ะ พอสบโอกาสก็รีบชิ่งหนี นี่คือจุดที่จักรวาล Absolute เปลี่ยน Mr.Freeze จากชายผู้โศกเศร้าเป็นสัตว์ประหลาดที่ยอมรับในความชั่วร้ายของตัวเอง และประกาศว่าตนคือปีศาจอย่างแท้จริง เวอร์ชั่นดั้งเดิมถึงแม้จะน่ากลัว แต่เพราะว่าเราเข้าใจเขาและสงสารเขาได้ แต่ Absolute Mister Freeze เนี่ยน่ากลัว เพราะว่าเขาเนี่ยไร้ความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิงที่น่ากลัวสุดๆเลยก็คือเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาชุดเกราะควบคุมอุณหภูมิ แบบเวอร์ชั่นที่เราคุ้นเคยอีกต่อไป ความต่างนี้เองที่ทำให้ Absolute Mister Freeze เนี่ยไม่ใช่แค่วายร้าย แต่คืออสูรกาย นี่ไม่ใช่ชายที่ต่อสู้เพื่อภรรยาเพื่อความรักอีกแล้ว แต่คือทายาทที่แบกรับอุดมการณ์ครอบครัว และใช้มันเป็นอาวุธในการทำลายล้าง และสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าก็คือ แม้แต่แบทแมนก็ยังไม่อาจชนะเขาได้ เพราะในจักรวาล Absolute ความหนาวเหน็บคือคำสาปและเรื่องราวของ Mr.Freeze ก็ยังไม่สิ้นสุด